สวัสดี FC นะครับ คลิปนี้ ก็มาเช็คนะครับรถ เวฟ 110i นะครับคันนี้ ตัวปี 2014 15 16 อ่ะยังไม่ใช่ LED นะครับอาการมันมีสะดุดบ้าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะพามาดูข้างในกันเห็นไหม ตอนนี้ถอดปั๊มติ๊กออกแล้ว ถอดปั๊มติ๊กออกไปแล้วนะครับ ดูข้างในจะมีฝุ่นอยู่ เห็นไหม นี่ผมได้ทำการล้างไปหลายรอบแล้วแหละเดี๋ยวจะบอกวิธีก่อนจะล้างยังไงแบบง่ายๆเลยไม่ต้องถอดถังนะครับ ข้างในนู่นมันจะ ใส่ใช่ไหมเราก็ทำการล้างเขย่านะครับ ดูดออกแล้วก็เอาน้ำมันฉีดไปฝั่งนู้นแล้วก็เอียงรถนะครับเอียงรถให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ โดยทำการ หาแล้วก็ได้ลองขาตั้งฝั่งนี้นะครับให้มันเอียง น้ำมันกับเศษอ่ะมันจะมากองอยู่ฝั่งนี้เขย่าเขย่าให้มันมากองอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ จะดูดออกนะครับ นี่ก็คือเนี่ยเครื่องดูดน้ำมันนะครับก็จะใช้ เป็นหัวทองเหลืองไปร้านอุปกรณ์การเกษตรอาจจะมีหัวทองเหลือง3ทางอ่ะก็ใช้ยัดกับขวดน้ำนะครับ เข้าไป แล้วก็จะได้อุปกรณ์ดูดนะครับเนี่ยเอาตรงนี้ให้ฟิตๆเลยเนี่ย ให้มันฟิตๆไปอย่างนี้แล้วก็มาดูด นี่แล้วก็จะบีบนะครับ ดูขวดนี้ถ่ายขวด เราบีบขวดกันนะ บีบขวดก่อนแล้วก็มาดูข้างใน แล้วก็จะทำการปล่อยขวดนะครับให้มันดูดนะครับ เห็นไหมจะมีเศษดำๆอยู่ เราก็ปล่อยขวดให้มันดูดนะครับ นู่นแทนนี้ เห็นไหม น้ำมันก็จะลงในขวดเอาใหม่นะครับดูในขวดดูในถัง เอาหมดแล้ว มันก็จะดูด มันหมดแล้วตอนนี้ ก็ ถ่ายตรงนี้ ทำซ้ำๆนะครับหลายๆรอบเห็นไหมเอาน้ำมันใส่ไปใหม่แล้วก็ทำหลายๆรอบนะครับแบบนี้ให้เศษดำๆเนี่ยหายให้หมดนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเห็นไหมจนถังสะอาดอันนี้ยังไม่สะอาดดีเลยเห็นไหมยังมีเศษอยู่เห็นไหม ยังมีเศษดำๆเล็กๆอยู่ก็ทำบ่อยๆเอาน้ำมันสะอาดใส่แล้วก็ หรือเอาน้ำมันที่เราดูดจากขวดก็ได้นะครับเทใส่อย่าให้มันมีขี้ตะกอนแล้วก็ทำการดูดไปเรื่อยแบบนี้เห็นไหม ง่ายเลยเนี่ยไปซื้อ ทองแดงทองเหลืองข้อต่ออุปกรณ์ ในร้าน เยอะแยะนะครับร้านการเกษตรข้อต่อสายยางแล้วก็ไปหาสายยางซ้ายที่ว่าเสียบ ข้อต่อทองเหลืองได้ทองเหลืองได้ก็เอาไว้ดูดน้ำมันนะครับ